โจทย์เนี่ยเขาเริ่มต้นมาที่ว่าพี่ซุงมีเงินใช่ปะและเอาไปซื้อของต่างๆอ่ะมาดูกันเลยครูจะใช้แท็กสีเนี่ยเพื่อแยกความแตกต่างของโจทย์ออกในแต่ละส่วนนะ เราเริ่มต้นที่พี่ซุงมีเงิน210 บาทอ่ะเป็นสีหนึ่งนะอ่ะ210 บาท ซื้ออะไรบ้าง ซื้อสมุดภาพ อ่ะนี่คือซื้อสมุดภาพเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงิน2ส่วน7ของเงินทั้งหมด จากนั้นเขาเอาไปซื้อหนังสือใช่ปะ3ส่วน5ของเงินที่เหลือ พี่ซุงยังคงเหลือเงินอีกเท่าไหร่นะครับ พี่ซุงยังคงเหลือเงินอีกเท่าไหร่อ่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเขียนโครงสร้างของสมการข้อนี้กัน โครงสร้างเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะ นี่ก็คือเงินใช่ปะ เงินตรงนี้มันจะเท่ากับการที่เขาเอาสมุดใช่ไหมเงินจากการซื้อสมุดบวกเงินจากการซื้อหนังสือ แล้วก็บวกเงินที่เหลือเข้าไปนะครับอ่ะเขียนได้แบบนี้เลย ก็คือตรงนี้คุณจะเริ่มต้นที่เงินทั้งหมดละกัน เงิน ทั้งหมด เงินทั้งหมดเอาไปซื้ออะไรบ้าง เงินทั้งหมดเนี่ยก็เอาไปซื้อ อันดับแรกก็คือซื้อสมุดครูเขียนสมุดเฉยๆนะ สมุดภาพนะ ขอเขียนเป็นสมุดเฉยๆ แล้วก็ ซื้อหนังสืออ่ะบวกหนังสือเข้าไป หนังสือ และเงินก็ยังคงเหลืออยู่อ่ะเราบวกเงินที่เหลือเข้าไปนะทุกคน นี่เราบวกเงินที่เหลือเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาแทนค่าลงไป ตรงนี้สิ่งที่เราเขียนก็คืออะไรนักเรียน โครงสร้างของสมการแล้วนะ เป็นโครงสร้างของสมการแล้วนะ ตัวถัดมาก็คือเราจะแทนค่าลงไป พี่ซุงมีเงิน210 บาท เราแทนค่าลงไปตรงนี้ใช่ไหม210 บาทนะครับ เขาไปซื้อสมุด2ส่วน7ของเงินทั้งหมด อันนี้ยังไม่ยาก2ส่วน7ของเงินทั้งหมด เงินทั้งหมดมีเท่าไหร่ มีตรงนี้ใช่ปะ210 เขียนไปเลยนะ อ่ะนี่ก็คือซื้อสมุดบวกซื้อหนังสืออ่ะตรงนี้ให้ความสนใจนิดนึง ตรงนี้สำคัญนะ ซื้อหนังสือไป3ส่วน5ของเงินที่เหลือ เงินที่เหลือนี่ก็คือเงินที่เหลือจากการซื้อสมุดนั่นเองนะครับ เป็นเงินที่เหลือจากการซื้อสมุดนะ เขาบอกว่า3ส่วน5ของเงินที่เหลือ ทุกคนเขียน3ส่วน5ลงไปก่อน3ส่วน5ของเงินที่เหลือ นี่ก็คือเหลือจากไหน เหลือจากการซื้อสมุด นี่คือเงินจากการซื้อสมุดนะ2ส่วน7ใช่ป่ะ อ่ะ2ส่วน7ครูถามนิดนึง ถ้ามันเหลือมันจะเหลือเท่าไหร่ ถ้ามันเหลือมันจะเหลือเท่าไหร่ ถ้าเหลือนะ ก็จะเหลือเป็น5ส่วน7ถูกต้องป่ะ เหลือ5ส่วน7ใช่ไหมใช่นะ ใช่นะ อ่ะ เราเขียนลงไปเลยทุกคน ใส่วงเล็บนิดนึง เหลือเท่าไหร่ เหลือ5ส่วน7ของอะไร ของ210แบบนี้ ได้แบบนี้ออกมานะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเงินที่เหลือ ตรงนี้เราจะกำหนดให้เป็นตัวแปร x นะครับ เราต้องหาตัวนี้ออกมานะ สิ่งที่โจทย์เขาต้องการ เห็นไหมกำหนดให้เป็นตัวแปร สิ่งที่โจทย์เขาต้องการกำหนดให้เป็นตัวแปรนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการคิดเลขกับการแก้สมการแล้ว ทุกคนลองสังเกตปะทุกคนลองสังเกตปะถ้าเรามาถึงบรรทัดนี้ได้แล้วเนี่ย ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้วนะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการคิดเลขนะครับ และแก้สมการให้ถูก ฉะนั้นพยายามตั้งบรรทัดนี้ออกมาให้ได้ อย่าทำให้ผิด จุดที่มักจะผิดคือจุดไหนรู้ป่ะ ก็คือจุดนี้ นี่คือจุดที่เรามักจะผิดกัน โอเค เดี๋ยวครูไฮไลท์สีไว้ให้ เดี๋ยวครูไฮไลท์สีไว้ให้นะครับ สมุดเนี่ยนะครับ มันคือตรงนี้ใช่ไหมนี่คือเงินซื้อสมุด เงินที่เหลือจากการซื้อสมุดก็คือเงินตรงนี้นี่เห็นไหมเงินที่เหลือจากการซื้อสมุดก็คือตรงนี้ ซื้อไป2ส่วน7แสดงว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ5ส่วน7ซื้อไป2ส่วน7แสดงว่าเหลือ5ส่วน7โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาคิดเลขพร้อมกัน มาฝั่งซ้ายยังคงเหมือนเดิมนะเด็กๆ เป็น 210 เท่ากับ อันนี้ตัดได้ไหมเนี่ย ตัดได้ใช่ปะตัดได้ใช่ปะ7 1 7 7 3 21 มันก็เป็น 30 ใช่ปะ30 คูณ 2 เป็น 60 เขียนไว้เป็น 60 ได้แล้วตัวหนึ่งนะ ถัดมาบวกด้วยนะครับ ตรงนี้มันตัดได้อีกแล้ว นี่ใช่ปะตัดเลย ตัดเลยนะครับ 5 หายไปนะ 7 1 7 7 3 21ใส่0เพิ่มไป1ตัว เราเหลือตัวไหนบ้าง เหลือตัวนี้ใช่ปะกับเหลือตัวนี้ใช่ไหม3คูณ30 เป็น 90 บวกเพิ่มไปอีก 90 แล้วก็บวก x ที่เหลือไม่มีอะไรยากแล้ว แก้สมการธรรมดาธรรมดาเลยมาแก้สมการกันทุกคน 210 เท่ากับรวมตัวเลขก่อน60 บวก 90 เป็น 150 ได้ 150 นะ บวกกับ x แล้วเราก็ย้าย 150 ไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหมย้ายไปทำอะไร ย้ายไปลบนะ เราต้องรู้ว่าตรงนี้มันคือบวกถูกต้องป่ะ เวลาย้ายไปต้องย้ายไปเป็นลบ เราจะได้ 210 แล้วก็ลบกับ 150เท่ากับ x นะ 210 ลบ 150 ได้เท่าไหร่ ได้เป็น 60 ได้เป็น 60 60 เท่ากับ x นะครับนักเรียนสรุปคำตอบนิดนึง x ก็คือเงินที่เหลืออยู่นะครับ ดังนั้นพี่ซุงเหลือเงิน ดังนั้นพี่ซุงเหลือเงิน เหลือเงิน เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 60 บาท เรียบร้อยแล้ว ตอบข้อที่ 1